สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำพัดลมไอเย็นให้น้องต่ายนะครับ พัดลมไอเย็นสูตรประหยัดที่เขาแชร์กันมาในโลกโซเชียลเนี่ย ผมก็อยากจะรู้นะครับว่าเย็นหรือเปล่านะครับ ก็เลยลองทำให้น้องกระต่ายดู ผลปรากฏว่าก็ถ้าเอาไปจ่อนะครับ ก็จะได้รับความเย็นนะครับ พี่น้อง แต่ถ้าไกลๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ ใกล้ๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามีไอเย็นนะครับ มีไอเย็นออกมาอยู่ ถ้าจะทำก็แนะนำทำเป็นขวดใหญ่นะครับ ตัดแล้วก็น้ำแข็งใส่ อันนี้ผมลองเทสดูนะครับ ขวดเล็กนะครับ พี่น้อง น้องต่ายก็นอนอยู่ตรงนู้นนะครับ ถ้าขยับพัดลมไปอีกสักนิดเนี่ยก็จะโอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกน้องไข่ต้มนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ต้องไปสัมภาษณ์ดูก่อนนะ เอาละบักหล้า ให้พ่อสัมภาษณ์แหน่จักหน่อย หลังจากที่อีพ่อเฮ็ดพัดลมไอเย็นให้นี่ มีความรู้สึกเป็นจั่งใดแหน่ บักหำน้อยบอกพ่อมาแหน่
จากการที่ได้นอนตีดาก นอนตากพัดลมไอเย็น ก็รู้สึกว่ามีแฮงไคแหน่กว่าเก่าอยู่ครับอีพ่อ
มีแฮงจั่งใดล่ะ มีแฮงคือจั่งกินข้าวกับจ้ำป่นแม่นบ่
มีแฮงคือจั่งกินข้าวกับจ้ำแจ่ว
แฮ่
จ้ำป่น
แฮ่
จ้ำแจ่ว
แฮ่ บักห่านี่แหม มึงเว้าคือเป็นตาหัวเนี่ย <laughs> ฮะ มึงอย่ามาตลกเด้นี่ พี่น้องเขาถ่าฟังอยู่ มันดีบ่นี่ คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าใด
ผมให้คะแนนเต็ม 10 เนี่ยเอาไป 3 คะแนนครับ
เออ โอเค เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วไปนั่งดูนะครับ ว่าจะเย็นไหมนะครับ ไปนั่งตากหน้าพัดลมกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าจะมีความเย็นหรือเปล่า คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ น้องกะทินะครับ นานๆเจอหน้ากันที ตอนนี้พยายามเล็มขนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะดูดีขึ้น คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ